นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วข้าวฟืนอุ่นมันทำง่ายกว่าที่คิด ด้วยความที่กรุงเทพมันหากินยากอะเนาะงั้นก็ลองทำกินเองเลยละกัน แล้วคือที่เมยทำอะผิดสูตรด้วยนะ คือใส่น้ำไปเยอะมาก แต่ออกมาแล้วก็ยังอร่อย อันนี้จะขอพากตามสูตรที่ลองทำเลย เริ่มจากเอาแป้งถั่วลันเตาครึ่งถุงผสมกับน้ำสองส่วน คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ซึ่งปกติเขาจะพักแป้งกันสามชั่วโมง เราก็คือไม่รู้เรื่องไง คนเสร็จกรองเสร็จจับลงหม้อต้มไปเลย แล้วอีกจุดพีคหนึ่งปกติหม้อต้มเขาจะไม่ใส่น้ำเพิ่มละ เราก็ทำเกินใส่น้ำเพิ่มไปอีกหนึ่งส่วน รอจนน้ำเดือดก็ค่อยๆเทน้ำถั่วลันเตาลงไป คนไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งจะข้นหนืดนี่ก็ลองหาทำครั้งแรกออกมาได้แบบนี้คือดีใจมาก พอสีเริ่มเปลี่ยนก็ลองชิมดู ถ้าตัวข้าวฟืนไม่มีกลิ่นเขียวคือใช้ได้ละ จากนั้นก็ลวกเส้นเลย จะเยอะจะน้อยก็ตามใจชอบ อย่างหม้อเนี้ยเรากินกันสี่คนใช้ไปแค่ครึ่งถุง คือทำได้เยอะแล้วก็ง่ายด้วยข้าวฟืนอุ่นๆกินกับเส้นก๋วยเตี๋ยวหนึบๆปรุงเพิ่มด้วยกระเทียมเจียวน้ำมันพริก แค่นี้ก็โคตรจะฟิน
ว้า